สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันจันทร์ที่ 3 มีนาคมแล้วครับเพื่อนๆ พบกันกับสวนเกษตรหลังบ้านพี่บอยน้องเฉาก๊วยเช่นเดิมครับ วันนี้พี่บอยจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสถานการณ์แปลงผักสวนครัวหลังบ้านของพี่บอยครับ เช้านี้ก็ไปทำงานก็ขออนุญาตพาเพื่อนเดินชมแปลงผักสวนครัวของเราสำหรับเพื่อนๆลูกค้าท่านใดที่สั่งผักแล้วก็ต้องรอไปก่อนนะครับว่าตอนนี้ทำไม่ทันจริงๆครับ เพราะว่าการที่เราทำผักสวนครัวเป็นเกษตรวิถีพอเพียงนั้น เราไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเราจะต้องได้ ปริมาณสินค้าที่เยอะๆครับ เพราะว่า 1 เราพอเพียงแล้วก็เพียงพอในแต่ละวันก็จะเก็บได้แค่วันละกำสองกำ <laughs> ประมาณนั้นนะครับทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ผักก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี วันนี้เรามาดูกันครับว่าผักของเรามีอะไรบ้างครับเพื่อนๆไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัดนะครับทุกคนนะครับ เป็นแปลงผักสลัดแล้วก็เราใช้พื้นที่เป็นบริเวณข้างบ้านของเรานะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเนาะปล่อยไปก็หญ้าขึ้นรกเปล่าๆนะครับนำมาทำแปลงผักกันดีกว่าครับทุกคน ในเรื่องของแปลงที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลง ผักกาดขาวครับเพื่อนๆผักกาดขาวนี่ใครอยากว่า สุกี้เนาะนะครับสุกี้ก็นี่เลยครับผักกาดขาว ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ที่ดีขึ้นนะครับ โตขึ้นทุกวันทุกวันเลย ช่วงนี้เราก็ต้องเฝ้าในการดูแลเขาเป็นอย่างพิเศษครับ เพราะว่าต้องพรวนดินนะครับ เราก็จะใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ครับเพื่อนๆนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ถัดมาแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็จะเป็น ผักสลัดนะครับ ก็จะเป็น baby cos นะครับ เป็น baby cos ก็อร่อยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะเคยทานกันนะครับ baby cos ก็รสชาติหวานนะครับ และที่สำคัญเราเป็นเกษตรแบบปลอดภัยด้วยนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับผักชีของเราก็เติมที่จะเป็น2ใบแล้วครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อน ผักชีก็ ราคาเหรอนะครับ ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงขาลงของผักชี แต่เราไม่ได้สนใจครับ เราปลูกทุกอย่างที่เราทานครับเพื่อนๆ เราก็จะปลูกที่เรามีทาน แล้วก็เหลือจากทานแล้วก็จำหน่ายนะครับ และเมื่อวานนี้ภารกิจวันหยุดครับ ในเรื่องการที่เราจะเลี้ยงไก่ไข่ไว้บริโภคเอง ก็จัดสรรพื้นที่ บริเวณหัวแปลงนะครับ แต่เราก็จะนำ ขี้ไก่มาใส่เป็นปุ๋ยให้กับผักผลไม้ของเราครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ การทำเกษตรเราต้องวางแผนครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้ทำการเกษตรอย่างมีความสุขกันทุกคนครับ เช้านี้พี่บอยขอลาไปก่อนอาบน้ำไปทำงาน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมและทุกแรงสนับสนุนในการทำคลิปของพี่บอย ขอบคุณครับ